โอเค ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับรถ รุ่น TT 3.50 Plus นะครับซึ่งเป็นตัวอัปเกรดนะครับจากตัว TT 3.50 ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับเรามาดูกันว่ามันมีตัวไหนที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆถ้าดู รูปโฉมโดยรวมเนี่ย มันก็เหมือนตัวเก่านะครับ คงรูปลักษณ์แบบเดิมเลย สิ่งที่เปลี่ยนไปสิ่งแรกเลย แล้วก็มีความสำคัญมากเลยก็คือเครื่องยนต์นะครับนี่ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ IVECO Series 8000 นะครับ ซึ่ง เครื่องยนต์ IVECO เนี่ยคุณสมบัติเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการประหยัดน้ำมัน ซึ่งเราจะทราบกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเครื่องยนต์ IVECO เนี่ยเราจะใช้กันในรถตั้งแต่ รุ่น สมัยก่อนเนาะ TT 4.55 ไปจนถึงตัว 110 แรงนะครับ TD 5.110 นะครับ ตลอดจนในรหัส IVECO เนี่ยในรถตัดอ้อย KSIF เราก็ใช้นะครับนี่ซึ่งเครื่องยนต์ตัวเก่าของ รถรุ่น TT 3.50 นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ซิมสันนะครับเครื่องยนต์ซิมสันแต่ว่าก็ยังคงเป็น 3 สูบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เครื่องยนต์ตัวที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันจะคล้ายกับเครื่องยนต์ที่ใส่ในพวกตระกูล TT4 เลยนะครับ เพราะว่ารหัสเรียกมันเป็นรหัสเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นของ TT 3.50 Plus นะครับเดี๋ยวเรามาดูของ นี่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ใน TT 4.75 นะครับ ดูการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับจะคล้ายกันมากเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเคแล้วอย่างที่2นะครับที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ปรับปรุงมาในรุ่น TT3 Plus ก็คือเรื่องยางนะครับ หลายๆท่านเนี่ยที่ใช้ TT3 อยู่ในตอนแรกเนี่ยจะเจอปัญหากันว่า เวลาลง ลุยหล่มหรือลุยน้ำเนี่ย มันจะค่อนข้างฟรีง่ายเพราะว่าดอกยางที่เราใส่มาเนี่ยตอนแรกมันเป็นดอกยางแบบตื้นเนาะมันเป็นยางงานไล่ครับ ซึ่งตอนพอเป็น TT3 Plus เนี่ยเราใส่ดอกยางแบบสูงหรือว่าดอกยางงานนาเข้ามาแล้วนะครับนี่ ฉะนั้นก็จะลุยหล่มลุยน้ำได้ดีขึ้น นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับก็เกียร์หรือว่า อย่างอื่นก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านท้ายของรถนะครับ โอเคก็ยังคง รูปลักษณ์รูปโฉมเดิมนะครับ ก็ที่ติดมาให้กับตัวรถเลยก็จะเป็นชุดลากจูงนะครับแล้วก็ ที่เสริมเข้ามาก็คือก้ามปูแขนยกนะครับรู้สึกว่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค ลองดูรูปโฉมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปโฉมโดยรวมเนาะ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจรถรุ่น TT 3.50 Plus นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 051-9711171 นะครับ หรือว่า 055 นะครับ ของเบอร์ของพอแท็กเตอร์ครับ โทรมาได้เลยนะครับ 055711958 นะครับโทรสอบถามโปรโมชั่นกันเข้ามาได้ แล้วก็ช่วงนี้ที่พอแท็กเตอร์ก็จะมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งในโปรเด็ดของเราก็คือโปรซื้อแต่ตัวรถนะครับ แถมใบมีดแถมผานพรวน แล้วก็แถมชุดเปลี่ยนถ่ายให้ไปเลย 1 ปีนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับรถซีรีส์นี้นะครับแล้วผมจะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ